สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gear Garage วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักรถไฟฟ้าที่มาแรงที่สุดในตลาดไทยอีกหนึ่งรุ่น นั่นคือ BYD Dolphin รถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนให้ความสนใจทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีความประหยัดและราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก การมาของรถรุ่นนี้ถือว่าสร้างสีสันให้ตลาด EV ไทยอย่างชัดเจนเพราะไม่ใช่แค่รูปทรงที่ดูทันสมัยเท่านั้น แต่ยังมีสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ใส่มาแบบจัดเต็มเกินกว่าราคา และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักรถคันนี้แบบละเอียดทั้งการออกแบบภายนอก ภายในการใช้งานจริง และราคาจำหน่ายในไทย BYD Dolphin ถูกพัฒนาด้วยแนวคิดให้เป็นรถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะคนเมืองที่ต้องการรถที่ขับง่าย จอดง่ายประหยัดค่าใช้จ่ายและมีเทคโนโลยีล้ำสมัยเมื่อคุณได้เห็นดีไซน์ของตัวรถจะรู้สึกได้ทันทีว่ารถคันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำให้ ถูก แต่ตั้งใจทำให้ สวยและมีสไตล์ โดยใช้เส้นสายที่ได้แรงบันดาลใจจากโลมา ซึ่งทำให้ตัวรถมีความโค้งมนลื่นไหลดูน่ารัก แต่แฝงความทันสมัยอยู่ในทุกมุมมอง เมื่อมองจากด้านหน้า BYD Dolphin ให้ความรู้สึกเป็นรถยุคใหม่เต็มรูปแบบ ไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดเสริมด้วยลวดลายที่ดูเป็นเอกลักษณ์ เส้นกันชนด้านหน้าถูกออกแบบให้รับกับรูปทรงของตัวรถอย่างลงตัว ส่วนด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่นุ่มนวลและให้ความรู้สึกคล่องตัว ล้ออัลลอยที่ให้มาในรุ่นสูงจะมีดีไซน์ที่ดูกีฬามากขึ้น ทำให้รถดูเด่นเวลาเคลื่อนตัว หรือแม้แต่ตอนจอดเฉยๆ ส่วนด้านท้ายไฟท้ายแบบเส้นต่อเนื่องทำให้ดูพรีเมียม และเพิ่มมิติให้รถดูมีความกว้างขึ้น แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่การออกแบบภายนอกทั้งหมดทำให้มันมีบุคลิกชัดเจน และดูแพงกว่าราคาที่ขายจริง มาถึงภายในซึ่งถือเป็นจุดที่หลายคนให้ความสนใจ BYD Dolphin มีห้องโดยสารที่ออกแบบให้ใช้งานได้จริง และให้ความรู้สึกโปร่งสบายกว่าที่คิด แม้จะเป็นรถฮัตช์แบ็กขนาดไม่ใหญ่แต่การจัดวางพื้นที่นั้นทำได้ดีมาก คุณจะสัมผัสได้ว่ารถกว้างมกว่าที่เห็นจากภายนอก เบาะนั่งถูกออกแบบให้โค้งรับกับสรีระ วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารในรุ่นสูงให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้น ส่วนแผงแดชบอร์ดจะเน้นความโค้งมนเช่นเดียวกับภายนอกทั้งหมดเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ขององค์การออกแบบ จุดเด่นอีกอย่างคือหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน เพิ่มทั้งความสะดวกและความล้ำยุค หน้าจอดิจิทัลหลังพวงมาลัยแสดงข้อมูลได้ครบถ้วนทั้งความเร็ว สถานะแบตเตอรี่และระบบต่างๆ พวงมาลัยดีไซน์ทันสมัยใช้งานง่าย พร้อมปุ่มควบคุมหลายฟังก์ชันระบบไฟ ambient light ภายในรถให้ความรู้สึกเหมือนนั่งในรถยุคใหม่ที่เน้นความอบอุ่นและเทคโนโลยี รุ่นที่สูงขึ้นจะมาพร้อมหลังคาพาโนรามิกที่ทำให้ภายในโปร่งและสว่างมากขึ้น ใครที่ชอบความรู้สึกโล่งๆน่าจะถูกใจแน่นอน ด้านผู้โดยสารหลังไม่ต้องกังวลว่าจะอึดอัด เพราะพื้นที่ขามากกว่าที่คิดและตำแหน่งการนั่งถูกออกแบบให้ลุกเข้าออกง่าย เหมาะกับคนทุกวัย แม้แต่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถือว่าใช้ได้สำหรับรถขนาดนี้ เปิดท้ายง่ายใส่ของได้สบายสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นช้อปปิ้งอุปกรณ์กีฬาหรือกระเป๋าเดินทางใบกลาง เรื่องสมรรถนะ BYD Dolphin ในไทยถูกวางจำหน่าย 2 รุ่นหลักคือ Standard Range และ Extended Range โดยรุ่น Standard ใช้แบตเตอรี่ขนาดประมาณ 50 กิโลวัตต์ชั่วโมง และวิ่งได้ราว 400 กว่ากิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ส่วนรุ่น Extended มีแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นราว 60 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ประมาณเกือบ 500 กิโลเมตร ซึ่งเมื่อใช้งานจริงในเมืองไทยก็ถือว่ามากพอสำหรับคนทั่วไป การชาร์จแบบ DC ในรุ่น Standard รองรับประมาณ 60 กิโลวัตต์ ส่วนรุ่น Extended รับได้ราว 80 กิโลวัตต์ ทำให้เวลาชาร์จสั้นลงแบบรู้สึกได้ อัตราเร่งของรุ่น Extended ถือว่าดีทีเดียวสามารถเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ประมาณ 7 วินาที ซึ่งสำหรับรถขนาดเล็กและราคาประมาณนี้ถือว่าเร็วมาก การขับขี่ในเมืองทำได้เบาสบายพวงมาลัยน้ำหนักดีมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังต่อเนื่องและไม่ต้องรอรอบเหมือนเครื่องยนต์สันดาป ส่วนการเก็บเสียงทำได้ดีทั้งเสียงลมและเสียงยาง ทำให้การเดินทางเงียบสงบและให้ความรู้สึกเหมือนรถยุคใหม่เต็มรูปแบบ สุดท้ายเรื่องราคาที่เป็นไฮไลท์ของ BYD Dolphin เนื่องจากราคาที่ตั้งขายในไทยถือว่าแข่งขันได้มาก รุ่น Standard เปิดตัวประมาณ 700,000 บาท ส่วนรุ่น Extended อยู่ประมาณ 800,000 ปลายปลายๆแต่ช่วงโปรโมชั่นในบางเดือนสามารถลดลงได้มากจนหลายคนตกใจ ทำให้คนไทยสามารถเป็นเจ้าของรถ EV ได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องจ่ายถึงหลักล้านเหมือนแต่ก่อน เมื่อดูเทียบกับสิ่งที่ให้มา ทั้งแบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยความคุ้มค่าภายในที่ทันสมัยและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ครบถือว่า BYD Dolphin เป็นรถที่คุ้มค่าราคาอย่างมาก สรุปแล้ว BYD Dolphin ไม่ได้เป็นแค่รถ EV สำหรับใช้งานในเมืองแต่เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ ความล้ำสมัยสมรรถนะและความประหยัดเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่โลก EV และคนที่ต้องการเปลี่ยนมารถที่ประหยัดกว่ารถน้ำมันอย่างจริงจัง ถ้าคุณต้องการรถไฟฟ้าที่คุ้มค่า ใช้งานง่ายและมีเทคโนโลยีครบในราคาแบบจับต้องได้ BYD Dolphin คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างมาก หากชอบบทความนี้จากช่อง Gear Garage ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถไฟฟ้าและรถรุ่นใหม่ในอนาคตครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า